สวัสดีครับป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้านะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันของ Yamaha วาย แซด เอฟ R3 นะครับ สีขาวดำรุ่นปีผลิตปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีลายสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับ ท่านใดที่มองหารุ่นนี้สีนี้อยู่นะครับ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ รถนะครับเลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลแท้ๆเลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย ทางร้านขอนำเสนอในราคานะครับ เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นสามพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนผมจะลงให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า ฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ ทางร้านเราเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถเอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันเลยครับ ถ้ามองหารถมือสองสภาพดีๆ ราคาเร้าใจแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ